เส้นมาม่า
มาม่าเกาหลี
เออ
ไม่เฮ็ดคือแท้
เส้นมาม่าบ้านเราโถ แล้วเรา
เออโห
แล้วเราก็มองเป็นแบบ
อ๋อ อันนั้นนะขาวๆนะ
นี่เหรอ ไข่ค่ะ
โอ้ครึ่งซีก
ครึ่งฟองอ่ะซึ่งครึ่งซีกแล้วก็มี หมู
โอ้
เบอร์
มาม่าเกาหลีของแท้นะนะ
สิบสองจุดเก้า อืมดีอยู่นะ
อืม โอ้
อือหือ
ดูร้านเกาหลีนะ
อันนี้คืออะไร
ไหนคะ
น่ะ เว้ย
อะไร
อืมมันเป็นแบบ
หอมดอง
อืม
ก็แถมหอมใหญ่ดองมาด้วย
หอมใหญ่อือ
หอมใหญ่ดอง
ดองซีอิ๊วมั้ง
ดองซีอิ๊ว
กับน้ำเหมือนน้ำส้มสายชูแหละ
ครับ อืม แซ่บเสยแล้ว
แปลกๆดีเออแต่มันก็แซ่บอือฮึ
แปลกๆดีใช่ไหม ได้มาหนึ่ง ตามที่สองมาแล้ว เดือดเดือดเลยครับอือหือดูครับ
วัน
เขามาเกาหลีใช่ไหมนี่
เรามาเกาหลีค่ะใช่
เออเกาหลีเยอะแยะเลยนะ
เรามาอยู่ในดงเกาหลี
ดงเกาหลีใช่ไหม
มันคืออะไรเหรอ
อ่าต้องชิมอาหารเกาหลีครับ เหมือนทองงอกใส่ชีส
ไม่ใช่ถุงอะ